สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย คลิปนี้จะพามาตามสูตรหวยรายวันเด็ดๆคือเก่าท่านผู้ชม สูตรหวยลาวหวยฮานอยของเซียนสมุทรสาครในงวดวันพุธที่ ยี่สิบสี่ มกราคม หกเจ็ด นะคะ ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะ เลขเซียนสมุทรห้างวดที่ผ่านมาจะไม่เบิ่งนะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาเลขเซียนสมุทรบ่เฮ็ดให้แฟนช่องผิดหวังนะคะ เลขที่เซียนจัดให้คัดให้นะคะคุณผู้ชม ออก เต็งตรงคือห้าน้อยปกตินะคะเพิ่นจัดเลข ให้คือ แปดหนึ่งหนึ่งแปดตัวนี้นะคะ มาเต็มๆนะคะสำหรับเลขห้าน้อยปกตินะคะคุณผู้ชม แล้วก็ งวดที่ผ่านมานะคะ ลาวพัฒนาของเซียนเฮา หลุดไปนะคะคุณผู้ชมลาวพัฒนาออกศูนย์เก้าเก้ากับสามศูนย์นะคะงวดนี้หลุนต่อเลยนะคะ ว่าเลขเซียนสมุทรสาครเลขจับคู่จะแตกไปฮอดลาวพัฒนาบอนะคะสำหรับงวดวันพุธนี้นะคะคุณผู้ชมผู้ใดที่มักที่ชอบมักเที่ยวมักแลนต่างประเทศก็พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อแต่ว่าผู้ใดได้ เอาตัวเลขกับเซียนเฮาไปจัดห้าน้อยไว้ก็ยินดีนำนะคะงวดที่ผ่านมายินดีกับคนที่ได้โชคได้หมานนะคะ งวดนี้จะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดให้ซีแฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของเซียน ให้เซียนเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเซียน
ครับสวัสดีครับ
ค่ะว่างแล้วนะคะ
ว่างแล้วครับ
ค่ะ วันนี้จะตามสูตรหวยรายวันฝากเป็นช่องเราเหมือนเดิมนะคะเซียน เป็นสูตรลาวฮานอยมัดรวมเหมือนเดิมนะคะ ในงวดวันพุธที่ ยี่สิบสี่ นะคะ งวดที่ผ่านมาเลขเซียนสมุทรก็เข้านอยปกติจังๆนะคะเซียน
ครับ
แปดหนึ่งหนึ่งแปด ของเซียนนะคะ
ครับ
งวดที่ผ่านมาก็ปังเหมือนเดิมนะคะ ยินดีกับคนที่ได้โชค ลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาก็หลุดไปนะเซียนเนาะ งวดนี้ลุ้นกันต่อว่าจะไปถึงลาวพัฒนาไหมนะคะสำหรับเลขจับคู่ของเซียนสมุทรสูตรของเซียนสมุทรจะไม่จัดให้เยอะนะเซียนเนาะ จะฟันให้น้อยๆเน้นๆนะคะ
ครับ
งวดนี้เป็นงวดวันพุธ เข้าเรื่องกันที่เลขวิ่งเลยนะคะเซียนวันพุธได้ตัวไหนมั้งคะ
วันนี้ก็วิ่ง วิ่งสี่
ค่ะ มีสี่ค่ะเซียน
วิ่งหก
แล้วก็หกค่ะ
วิ่งเจ็ด
แล้วก็เจ็ดค่ะเซียน
ครับ
ค่ะ
จับคู่ก็มี สี่สาม
สี่สามค่ะเซียน
หกสาม
หกสามค่ะ
หกสี่
หกสี่ค่ะ
เจ็ดหก
แล้วก็มีเจ็ดหกค่ะ
แล้วก็ แปดหก
แล้วก็แปดหกค่ะ
แล้วก็หกเก้า
แล้วก็หก เก้าค่ะเซียน
ครับ
หกชุดหกหางนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ชุดสามตัว
เลขสามตัวมี เจ็ดหกสาม
สามตัวมีเจ็ด หกสามค่ะเซียน
เจ็ดหกสี่
แล้วก็เจ็ดหกสี่ค่ะ
สองหกเก้า
สองหก เก้าค่ะเซียน
ครับ
สามชุดสามหางเหมือนเดิมนะคะ แล้วเป็นไงบ้างคะเซียนวันนี้มีเลขพิเศษไหมได้ฝันไหม
ครับ
รายวันเรา
ยัง พอ ยังยังไม่ฝันเลย
ค่ะก็คัดเฉพาะเลขสูตรนะคะเซียนเดี๋ยวแอดขอทวนตัวเลขของเซียนก่อนนะคะ
ครับ
เลขเซียนสมุทรงวดนี้สูตรฮานอยมัดรวมลาวพัฒนางวดวันพุธที่ยี่สิบสี่มีหกชุดหกหางสี่ มีสี่สาม หกสามหกสี่ เจ็ดหก แปดหกแล้วก็หกเก้าถูกต้องนะคะเซียนเลขสองตัว
ครับ
ค่ะแล้วก็เลขสามตัวสามชุดสามหางคือเจ็ดหกสาม เจ็ดหกสี่แล้วก็สองหกเก้าอ่าทีนี้เน้นให้เป็นช่องเรานะคะเซียนในวันนี้
ครับ เน้นที่ หกสามกับหกสี่
เน้นไปที่หกสาม หกสี่ค่ะเซียน
หกเก้า
แล้วก็หกเก้าค่ะ
ครับ
เน้นสามชุดสามหางนะคะเซียนเลขสามตัวมีตัวเน้นไหมคะเซียน
ครับ สามตัวเน้น เจ็ดหกสี่
ค่ะ เน้นไปที่เจ็ดหกสี่ค่ะเซียน
แล้วก็สองหกเก้า
อืมแล้วก็สองหกเก้าค่ะ ฟันให้สองชุดสองหางเน้นๆนะคะเซียน
ครับ
งวดนี้เป็นงวดวันพุธก็ขอให้เลขเซียนสมุทรเราแต่ก็รัวๆเข้ารัวๆยกช่องทั้งนอยทั้งลาวนะคะเซียนท้ายสุดสุดท้ายแล้วค่ะ
ครับ ครับ
อวยพรให้แรงใจเป็นช่องเราเหมือนเดิมค่ะเซียนในวันนี้
ครับไทย เอฟ ซี ของสามพ่อพาลอยชกชกหามันเฮงเฮงปังปังสุขสุขคนนะครับ
ค่ะสาธุสาธุค่ะเซียนขอให้คำอวยพรของเซียนเป็นจริงขอให้เลขของเซียนสมุทรเราแต่ก็รัวๆเข้ารัวๆยกช่องค่ะขอขอบคุณแนวทางดีๆค่ะเซียนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม ก็คงจะได้ยินแล้วนะคะงวดนี้นะคะเซียนสมุทรสาคร จัดให้ฟันให้เน้นๆคือเก่าน้ำชม สำหรับสูตร ฮานอย ลาวพัฒนานะคะงวดวันพุธที่ยี่สิบสี่ มกราคมหกเจ็ดนี้นะคะเซียนสมุทรจัดให้คัดให้ หน่อยๆเน้นๆนะคะเลขจับคู่สองตัวหกชุดหกหาง มีสี่สาม หกสาม หกสี่ เจ็ดหก แปดหกแล้วก็หกเก้านะคะเซียนเน้นให้แค่สามจุดสามหางคือหกสาม หกสี่หกเก้าเน้นๆสามจุดสามหางเราชมพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อถ้ามักตัวเลขกับเซียนเฮานะคะก็อย่าลืมว่าหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันนะคะ ถ้าผู้ใดมักกลับหัวไว้นำแหน่จักหน่อยนะคุณผู้ชมสำหรับเลขสามตัวเซียนจัดให้สามจุดสามหางคือเจ็ดหกสาม เจ็ดหกสี่แล้วก็สองหกเก้านะคะเซียนเน้นให้ฟันให้สองชุดสองหางคือเจ็ดหกสี่กับสองหกเก้าเน้นๆนะคุณผู้ชมนี่คือสูตรเซียนสมุทรสาครนะคะผู้ใดที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้แฟนช่องเฮา มีโชคมีชัยโชคโชคมันมันเฮงปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ